สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมและ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบรถไถม่วงสามสิบครับ เอาเริ่มทำการแสดงครับพี่น้อง กับหน้างานไร่ไฮ่นาพี่น้อง เอาคันแทออกนะครับผม ไล่เป็นไฮ่เดียวกัน เอามาเบิ่งกันครับผม โอ้โห โอ้ บ่ต้องใส่หางปาดเลยพี่น้อง อึ๊บ ดันเต็มใบมีดเลยเด้พี่น้องนี่ ม้างคันแทนะครับผม เออ เกียร์ไฮสองครับ อ้าว โทรศัพท์กับเขาบาน โอ้ เอา มาแล้วครับ เต็มใบมีด อื้อหือ ตัวแรงประจำช่องนะครับ MasseyFerguson 4708 85 แรงม้าครับ เครื่องยนต์นี่ 4,400 ซีซี เทอร์โบ Direct Injection ระบบเกียร์นี่เป็น 12 คูณ 12 เป็นเกียร์ข้างนะครับ 85 แรงม้าครับ แรงบิดนี่ 342 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบครับ อ้าว รถ 3 ปีพี่น้อง รถเข้าปีที่ 4 แล้วครับ สภาพนี่ยังแจ่มๆ เลยพี่น้อง ฮึบ เอ้ย เต็มใบ ใบมีดใหญ่ๆนะครับยาวๆพี่น้อง ใบมีด2 เมตร 40ครับ ไถได้บัด โอ้ FC ก็หยุดเรียนพี่น้อง หยุดเรียนเบิ่งรถไถนะครับผม ส่วนเสียของนะครับผม ดินนี่เป็นดินทรายปนดินท่ามนะครับผม ดินเหนียวๆจะได้ดอก บ่มีเบิดพี่น้อง กำลังนี่เหลือๆเลยครับ ดันไม่ไปนี่คือล้อฟรีเลย โอ้ มามีหันดีขนาด เกียร์ 5 2นะครับ นี่ครับ ให้แล้วมันแข็งพี่น้อง ให้ผมยืนอยู่นี่ครับ มันเป็นดินจังไดดอกดินดำๆแข็งๆพี่น้องเหนียวๆนะครับ แต่หางเครื่องก็เป็นดินทรายอยู่ เอ้ารับกับเขาอีกแล้วพี่น้อง ครับ เอ้ย บวกฮอดเวียดนาม ไม่มีหมดนะครับผม บ่มีโหลดเลยพี่น้อง อันนี้ยังเดิมๆ นะครับ รถนี่ยังเป็นเทอร์โบเดิม ท่อไอเสียเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ปลายท่อนะครับ ยังมีหม้อพักอยู่ เครื่องยนต์นี่ 4,400 ซีซีพี่น้อง ถือว่าเพียงพอนะครับ กับรถ 85 แรงม้านะครับผม ใบมีดก็ 2 เมตร 40 ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง โอ้ เอา งัดล้นใบมาเลยพี่น้องบาด สุดจัดครับ อึ๊บ ไอ้นี่มันแข็งนะครับพี่น้อง ล้อหน้าล้อยังดันเข้าไปอยู่ครับผม ก้อนขี้ไถเตะบ่แตกนะครับผม มันแกนนะครับพี่น้อง เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ